สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาแรนดอมในหัวข้อ บุญกุศลที่คุณทำไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ต่อไปนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ผลบุญนะส่งให้ชีวิตคุณเป็นอย่างไรและแม่หมอเชื่อว่าคนที่ผ่านมาดูคลิปคลิปนี้ คุณเป็นสายบุญนะ ถึงเราได้มาเจอกันนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้ขอมาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้นะคะ โอเค กระกระโดดจากมือแม่หมอ โอเค ลูกดวง เมื่อกี้ถ้าลูกดวงดูตั้งแต่แม่หมอสับไพ่อะที่แม่หมอกรีดไพ่อะไพ่ใบนี้ที่โดนกรีดอะ ไพ่คือไพ่ใบนี้นะ ต้องดูจากเริ่มคลิปแม่หมอนะที่แม่หมอกรีดไพ่ออกมาเพื่อจะกรีดแบบไพ่สิบเหรียญนะแล้วก็ดีดขึ้นมาอีก ไม่ใช่มีเหตุบังเอิญอ่ะเขาอยากจะออกมาตั้งแต่แรกที่แม่หมอกรีดไพ่แล้วเนาะกระเด็นออกมาจากมือแม่หมอกระโดดออกมาเลยอ่ะ แบบพุ่งมาก คุณรู้ไหมว่าผลบุญของคุณทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี้ยสิบเต็มสิบอ่ะ ผลบุญที่คุณทำอ่ะแม่หมอว่าสะสมกันมานานมากในบางคนบางคนนะอาจจะทำมาตั้งแต่เด็กอ่ะแม่หมอว่านะสิบเหรียญอ่ะอาจมาทำมาตั้งแต่เด็กทำมากับพ่อแม่ทำมากับครอบครัวปู่ย่าตายายนะสะสมมานานมากจนถึงปัจจุบัน เนี่ยตั้งแต่ที่ลูกลูกดวงดูคลิปแม่หมอเนี่ย สิบเหรียญกำลังจะมาแล้วนะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างในชีวิตของคุณจะ perfect จะสมบูรณ์พูนสุข อิ่มหนำสำราญ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอะครอบครัวคุณจะสมบูรณ์กินดีอยู่ดี ร่มเย็นเป็นสุขแน่นอน ไม่มีวันอับจนแน่นอนนะ มีแต่เขาเรียกว่ามั่งคั่งร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าคนโสดคนจะได้เจอคู่ได้เจอสามีภรรยาที่ดีนะเข้ามาเป็นครอบครัวเข้ามาลงหลักปักฐาน เข้ามาเป็น safe zone ที่ดีของกันและกันสิบเหรียญเข้ามาพร้อมกับเงินทอง เข้ามาพร้อมกับความรักความเมตตากรุณาต่อกันนะ คุณจะได้เจอคู่แน่นอน มาพร้อมกับเงินทองมาพร้อมกับทรัพย์สิน คุณจะอยู่ดีกินดีแน่นอน ถ้าใครยังโสด ถ้าใครยังไม่มีคู่รอรับได้เลยนะ เดือนสิบไม่เกินเดือนสิบคุณจะได้เจอคู่แล้วก็มั่นคงยืนยาวนะสิบเหรียญคือความมั่นคงแล้วก็ยืนยาวไปตลอดชีวิต คู่บุญคู่บารมี บุญถึงพร้อมแล้วแหละแม่หมอว่านะ ที่แม่หมอตั้งหัวข้อนี่เป็นเขาเรียกว่าตรงตรงหัวข้อทุกทุกทุกคลิปเลยนะคะ ไม่มีวันอับจนแน่นอนชีวิตของคุณบุญหนุนนำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครอง โอ้ยดีดมาจากมือแม่หมอเหมือนกันเห็นไหมคะล่วงลงมา เจ็ดไม้เท้าก้าวหน้ารุ่งเรืองพุ่งทะยานมากๆเลยอ่ะเป็นก้าวที่มั่นคง เป็นก้าวที่คุณจะมีความสุข ก้าวอันยิ่งใหญ่ของคุณกำลังจะมาถึงแล้วนะคะแม่หมอขนลุกมากเลยอ่ะไม่อะไรไม่มีอะไรขวางคุณได้แล้วอ่ะความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะก้าวก้าวที่คุณมีความสุขอ่ะก้าวที่เบิกบานสำราญใจชีวิตจะพุ่งทะยาน พุ่งทะยานแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะแม่หมอว่านะโดยที่คุณไม่ทันคาดคิดก็ได้สิ่งสิ่งนั้นจะมาแบบปุบปับฉับพลันแน่นอนชีวิตคุณจะพุ่งทะยานก้าวกระโดดอ่ะเขาเรียกว่าก้าวกระโดดจริงๆนะคะโอเค ว่าสิ่งนี้แม่หมอว่าคุณคุณตั้งใจทำมาตั้งแต่เด็กอ่ะเจ็ดไม้เท้านี่คือเหมือนกับไพ่ต้นสำรับใช่ไหมคะต้นต้นฉบับอ่ะที่ที่คนอ่ะลงมือปลูกปลูกปลูกเห็นไหมตั้งหน้าตั้งตาก้มแต่ไอ้ไปนี้ไม่ก้มแล้วไงก็คือพุ่งทะยานก้าวกระโดดแล้วอ่ะเพราะคุณทำมาเต็มแล้วทุกอย่างอ่ะบุญอ่ะคุณได้สร้างมาตั้งแต่เล็กจนถึงปัจจุบันนี้และมันทำให้ชีวิตคุณก้าวกระโดดนับแต่นี้ไปคุณจะรวยคุณจะมั่งคั่งแน่นอนแม่หมอ confirm นับจากนี้ไปนะคะโอเค บุญกุศลที่คุณทำไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันส่งผลให้ชีวิตคุณก้าวหน้ารุ่งเรือง อะไรที่แม่หมอว่าอะไรที่คุณรอคอยทุกอย่างจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจริงๆนะคะแม่หมอว่านะทุกอย่างที่คุณรอคอยที่คุณปรารถนามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณจริงๆไม่เกินสองเดือนนี้แม่หมอว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่เส้นทางที่ดีมากเลยอะมากๆจนแบบ มันก้าวกระโดดจริงๆนะคะลูกดวงวันนี้เรายังอยู่ตรงนี้วันนี้เรายังอยู่ตรงนี้เรายังนั่งอยู่ตรงนี้ อีกสองเดือนข้างหน้าคุณจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนอีกคนคนหนึ่งอ่ะไม่เชื่อถ้าใครเกิดขึ้นจริงเซฟคลิปนี้ไว้กดบันทึกแล้วมาบอกแม่หมอนะคะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่เกินสองเดือนจริงๆอ่ะเมษสิงห์ธนูธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสิงหาธันวานี่ไม่เกินสิงหาธันวาชีวิตคุณจะก้าวกระโดดคุณจะเจอคู่คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยและคุณ คุณจะไม่เหมือนคนที่คุณนั่งอยู่ปัจจุบันนี้แน่นอนนะคะใครที่ว่าไปเจอสิ่งสิ่งนั้นกลับมาบอกแม่หมอนะคะกลับมาเม้นคลิปคลิปนี้โอเค อะไรอีกคะบุญกุศลที่คุณทำไว้ Page of Swords ที่แม่หมออ่านมานี่คือใช่ใช่เรื่องจริงที่สุดมาแบบสายฟ้าฟาดมาเลยอะแบบปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแม่หมอเชื่อนะคะบางทีปาฏิหาริย์มันมีจริงนะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงได้ทุกเมื่อถ้าเราเชื่อว่าเรา เกิดมา แบบมีชีวิตที่สุขสบายอ่ะเกิดมามีคู่มีชีวิตที่สุขสบายอ่ะ สิ่งนั้นแน่นอนฟ้าประทานให้คุณแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณแน่นอนอ่ะมาเร็วมากๆนะแม่หมอบอกว่ามาเร็วมากๆจริงๆที่แม่แม่หมออ่านมานี่คือมันใช่นะมันใช่ทุกอย่าง นะคะเด็กดาบเห็นไหมคะมาแบบสายฟ้าฟาดมาแบบ รวดเร็วทันใจอ่ะรวดเร็วแบบไม่คาดคิดสิ่งที่คุณรอคอยมานะคะประมาณนั้นเลยอ่ะ มันมองชัดขึ้นมันชัดขึ้นแน่นอนชีวิตนะเห็นไหมคะคุณอาจจะใส่เหมือนกับเราใส่แว่นเหมือนเรามองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไงชีวิตของคุณมันยังเลือนลางแม่แมวแม่หมอว่านับจากนี้ชีวิตคุณจะเป็นที่แม่เหมือนแม่หมอพูดอะนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเจอคู่ สำเร็จทุกทิศทุกทาง ก้าวหน้าพุ่งทะยานจริงๆเห็นไหมคะมันมาเร็วมากๆลูกดวงที่แม่หมอบอกอะนะคะ <coughs> คุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองธาตุลมไพ่ ไพ่ดาบธาตุลมคุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เนี่ยเราพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญหนุนนำคุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประทานพรให้คุณเจอ สิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ยปาฏิหาริย์เนี้ยเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแบบ ปุบปับฉับพลันแน่นอนนะคะมาแบบพุ่งทะยานมาเลยอ่ะความมั่งคั่งความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์พุ่งพุ่งทะยานมาหาคุณไม่เกินสองเดือนนี้นะคะถ้าใครมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป เรามาบอกกันนะคะ โอเค บุญกุศลของคุณทำถึงพร้อมแล้วจริงๆที่คุณจะได้รับนะและรวดเร็วมากๆอ่ะแม่หมอว่า โอ้โห The Moon The Moon ไม่ใช่บุญกุศลอย่างเดียวนะคะแม่หมอว่าคุณเป็นคนที่ มี sense มีญาณสัมผัสพิเศษเหมือนกันนะเป็นคนที่เหมือนตื่นรู้แล้วว่าตื่นรู้จริงๆคนที่เคยผ่านความ ความทุกข์ความเจ็บปวดมาจนตื่นรู้เข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรมเข้าใจทุกอย่าง ไม่ย้อนแย้งสงสัยในตัวเองกลับมาให้อภัยตัวเองกลับมา เขาเรียกอะไรกลับมาให้อภัยตัวเองกลับมาดูแลตัวเองเยียวยาตัวเองได้เป็นอย่างดีคุณตื่นรู้แล้วนะแม่หมอว่าคุณผ่านวิบากมาเยอะเหมือนกันนะคุณผ่านบททดสอบคุณผ่านวิบากกรรมมามาเยอะพอสมควรแต่คุณก็ไม่ลืมที่จะ ใฝ่หาธรรมะนะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรแต่คุณไม่เคยลืมที่คุณจะสร้างบุญสร้างบารมีบุญคุณถึงพร้อมแล้วจริงๆนะทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันพร้อมที่จะส่งผลให้คุณมีชีวิตที่ดีก้าวไปข้างหน้าที่มีแต่ความมั่งคั่งความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ขอยืนยันพลังงานนะคะ ออกมาดีๆหน่อยโอ้โห my god ขนลุกซู่ไปหมดเลยอ่ะเก้าเหรียญ ใครที่โสดที่แม่หมอบอกนี่ไงสิบเหรียญเก้าเหรียญสิบเหรียญจะไม่โสดแล้วคุณจะมีคนข้างกายคุณจะมีคู่เห็นไหมคะถึงคุณโสดก็จริงอ่ะแต่คุณไม่ได้ ไม่ได้แบบ ฉันต้องมีฉันต้องไล่ล่าฉันต้องอะไรอ่ะคุณเป็นคนโสดที่คุณดูแลทั้งกายทั้งใจคุณนะเป็นคนที่จิตใจดีมากอ่ะแม่หมอว่าปล่อยวางได้ปลงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่ แม่หมอว่าเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีมากๆในตัวคุณมีความสดใสมีพลังบวกเป็นคนที่เหมือนมีทุ่งลาเวนเดอร์อยู่เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นคนโลกสวยนะคะแต่เป็นคนที่ปล่อยได้วางได้อะไรที่เข้ามา เราวางว่าเราวางได้เราปลงได้อะไรเงี้ยมันสวยงามจากภายในสู่ภายนอกคุณจะมีคู่ที่ดีมากๆคุณจะมีความมั่งคั่งความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เก้าเหรียญสิบเหรียญมาแล้วนะคะคุณจะไม่โสดคุณจะมีครอบครัวคุณจะมีลูกคุณจะมีความสุขไปด้วยกันมั่นมั่นคงและยืนยาวไม่เกินสองเดือนนี้ทักมาบอกแม่หมอจริงๆที่แม่หมอพูดมานี่เป็นความจริงเนี่ยจะโสดได้ไงอ่ะเพราะเก้าเหรียญมายืนยันว่าตอนนี้คุณโสดใช่ไหมอ๋อคุณเนี่ยสิบเหรียญมาแล้วไหมก็คุณจะไม่โสดอ่ะยังไงก็ไม่โสดแน่นอนอ่ะมาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ชีวิตคุณนับจากนี้ก้าวกระโดดสองเดือนถัดไปนี้คุณจะมั่งคั่งคุณจะร่ำรวยคุณจะได้แต่งงานลงหลักปักฐานนะคะภายใต้สำรับ The One ในดวงใจคุณมาแน่นอน The World โอ้โหรวยมากคุณจะรวยมากคุณจะสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างสุขทั้งภายในทั้งภายนอกสมบูรณ์ทั้งจิตใจสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายสมบูรณ์ทั้งเงินทองทรัพย์สินอำนาจบารมีมีชื่อเสียง The One ในดวงใจของคุณกำลังมาเก้าเหรียญสิบเหรียญคุณเห็นไหมสิบเหรียญอะ เต็มสิบไม่หักขนลุกซู่ไปหมดเลยอะเก้าเหรียญสิบเหรียญยังไงก็ The One ในดวงใจของคุณกำลังมาแน่นอนมาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวยสายเปย์สาย support ตัวพ่อตัวแม่ตัวมัม รวยทุกทิศทุกทาง มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ สมบูรณ์พูนสุขทั้งกายทั้งใจ สุขทั้งภายในทั้งภายนอก มั่งคั่งร่ำรวย บางคนได้เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ ได้ท่องเที่ยว มีความสุขกายสบายใจแน่นอน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทุกอย่าง แน่นอนนะคะ เนี่ยบุญถึงบุญคุณถึงพร้อมแล้วจริงๆ The One ในดวงใจกำลังมา ความมั่งคั่งกำลังมา รับเอาไปได้เลยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะสิบสิบไปเลยสิบสิบไปเลยค่ะ รวยยั่งยืนยาวนาน